สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สวนกล้วยครูจตุพลครับ เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ ตกหนัก เดี๋ยวจะพาให้เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งสวนครับ นี่จะเป็นไอ้โซนไม้ผลครับ บักพร้าวกับมะม่วงครับ มะม่วงนะครับ จะบ่ได้ลงไปเนาะ เพราะว่ามันติดหล่มครับ เข้าไปบ่ได้เลย เมื่อคืนฝนตกแฮงครับ เมื่อคืนฝนตกแฮงประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าครับ ก็เลยบ่ได้ขึ้นน้ำมื้อนี้ครับ นี่ก็คือไอ้บรรยากาศสวนกล้วยครับ เขียวๆ นี่บ่แม่นหญ้านะครับ มันครับ ต้นมันครับ แต่ว่าบ่เอาดอกครับ เดี๋ยวเวลาสิปลูกของยังขุดออกนะครับ ตอนนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดนี่ ปล่อยให้มันงามไปก่อนนะครับ อันนี้คือกล้วยที่ปลูกใหม่ คือปลูกอาทิตย์ที่แล้ว มันอาทิตย์ก่อนครับ อาทิตย์ก่อนนะครับ นี่คือบริเวณกล้วยครับ นี่คือบริเวณครับ ซุ้มคือเขียวไว้ไก่พุ่นปลูกก่อนครับ ปลูกก่อนแล้วคือติดแล้วครับ ตอนนี้กำลังแทงใบใหม่ขึ้นมาเนาะ ช่วงเดือนแรก 2 เดือนนี้สิ ต้องเอาใจใส่จักหน่อยครับ ต้องขึ้นน้ำขึ้นหยังประจำนะครับ เราจะต้องถมเหง้าเสียหญ้าให้เพิ่นครับ ว่าซั่นมันสิถืกแย่งอาหารครับ เดี๋ยวจะ ที่แรกว่าตั้งใจว่าสิเอาขี้งัวมาใส่นำเด้มื้อนี้ แต่ก็ใส่เข้าบ่ได้แหละครับ ตอนนี้ ใส่รองเท้าบูทใส่หยังเข้าไปก็ติดครับ ตอนนี้นะครับ นี่คือบริเวณกล้วยครับผม ให้เบิ่งแค่นี้ก่อนเนาะครับ เพราะว่าใจจริงก็อยากย่างเข้าไปในแปลงอยู่ครับ แต่ว่าเข้าบ่ได้ครับ มันติดหล่มครับ มันหล่มนะครับ สวัสดีครับ